สวัสดีครับ Toum Channel นะครับ วันนี้เราจะมา unbox เครื่องวัดออกซิเจนนะครับ ยี่ห้อ JUMPER รุ่น JPD 500F ตัวนี้เป็นรุ่นที่มีบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อ กับแอปพลิเคชันของ JUMPER เพื่อเก็บข้อมูลค่าออกซิเจนของเราไว้นะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดค่อนข้างหาซื้อยากนิดนึง เนื่องจากว่าเราต้องมีค่าวัดออกซิเจนเนี่ยในการยืนยันกับทางเจ้าที่รัฐนะครับ เพื่อเขาประเมินอาการว่าเราเป็น กลุ่มเสี่ยงโควิดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่าว่า ข้างในเขามีอะไรให้มั่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะครับ แกะมาเนี่ยข้างในมีถุง มีเหมือนกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋า นะครับ มีกระเป๋าให้เรานะครับ มีฐานให้เราสองมีฐานให้เราสองก้อนนะครับ มีเชือกน่าเป็นเชือกคล้องคอ แล้วก็ น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็น คู่มือนะครับ แล้วนี่ก็มี QC Plus นะครับ รับรองคุณภาพนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับว่า มีอะไรมั่ง นะครับ ว่าเปิดมาแล้วเป็นยังไงรูปร่าง โอเคครับ รูปร่างนะครับ ค่อนข้างวัสดุค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ไม่เจ็บนะครับไม่เจ็บ เดี๋ยวเรามาลองแกะใส่ถ่านกันดูดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงมั่ง นี่ครับใส่ถ่าน นี่นะครับที่ใส่ถ่านเราโอเคนะครับ ก็จะมี ค่าบอกเรานะครับ ว่าเป็นบวกลบบวกลบนะครับ โอเค ลองดูกัน วันนี้ผมก็เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกอยู่เหมือนกัน มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดค่ากันดู นะครับว่า เป็นยังไงบ้าง ผมติดโควิดยัง ผมเปิดละ เป็นจอตัวนี้เป็นจอ OLED นะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ เรากดตรงนี้ค้างไว้นะครับ มันจะขึ้น เห็นไหมครับ เห็นเมนูไหมครับนี่นะครับ เมนูของที่เราสลับตั้งค่าวิธีการใช้นะครับ เรากดเลื่อนเราจะกดทีละทีนะครับ มันจะกดเลื่อน แต่เมื่อไหร่ที่เราจะ enter นะครับ เรากดค้าง เห็นไหมครับ เรากดค้างไว้ ก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน ถ้าจะ enter กดค้าง มันจะเป็นค่าให้นะครับ แล้วก็อย่างผมอันนี้เดี๋ยวผมตั้งอันนี้ให้ดูนะครับ กดแสงก่อนกดค้างไว้ถ้าเราจะเลื่อน แต่ผมเลือก เบอร์1เพราะว่าจะได้ประหยัดพลังงานใช้ได้นานๆนะครับ เห็นไหมครับ กด แล้วก็กดออกก็กดค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับวิธีการตั้งค่าของ JUMPER ครับผม นะครับ ใช้งานง่ายอยู่ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็ JUMPER JPD-500F Bluetooth ได้ เดี๋ยวผมไปลอง Bluetooth ก่อน อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามช่องToum Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ